วันนี้เราจะไปกินข้าวที่ร้านมองมูล เส้นทางไป นี่หาดคูเดื่อทางไปหาดคูเดื่อ ตะเวนกำลังแจ่ม ทางนี้เป็นฝั่งนี้เป็นฝั่งมูล ตะเวนกำลังแจ่มแจ่ม ดวงอาทิตย์ตกที่หาดคูเดื่อเวลาเท่านั้นเท่านี้
ได้บอกแบ่งบอก
ใกล้ถึงแล้ว นี่บอก
อืม
นี่ถึงแล้วมองมูล
อันนี้มันโซนคาเฟ่
ถึงแล้วมองมูลดูดูก็รู้ดูก็รู้
มันไปโซนไหนวะหรือว่า
อยู่ที่ริมมูล มีสนามเด็กเล่นด้วยโอ้ หาที่จอดดีกว่ามองมูล
แล้วอันนั้นคืออะไร
วันนี้วันนี้เรามาทานข้าวอยู่ที่ร้านมองมูล ส่งท้ายปีเก่าส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้ ตอนนี้เรามาถึงแต่คุณปื้มป้าตุ๊กยังมาไม่ถึง เรามาสามคน กำลังเลือกลักเลือกลักจะเข้าไปยังไงเดี๋ยวค่อยดูกัน พอดีเห็นเครื่องบิน มาละ ไปแล้ว การบินไทย โอเคบ๊ายบาย เดินเข้ามาข้างในสามารถทะลุออกไปทางด้านหลังได้ข้างหลังมี สนามเด็กเล่น เราไม่เล่นเพราะว่าเราโตแล้ว นี่วิวตรงนี้เห็นสะพานข้ามแม่น้ำมูล เห็นสะพานข้ามแม่น้ำมูล เนี่ย โอ้มองทางขวาเห็นเหืออยู่ เบิ่งตะเวน ตะเวนตก ตะเวนจะตกดินข้างล่างมีน้ำพุด้วย เหลี่ยมตาหูซึก มีมีความรู้สึกว่าเหลี่ยมตา ฮะ ยังมาเบิ่งกันเล่นบอกเงินหล่นแล้วนะ
จองไปแล้วฮะ จองไปชื่อชื่อเปรี้ยวครับ ได้ครับได้ครับ
ก็ดูท่าทางคนเยอะอยู่นะครับ เราจะต้องตามแบงเข้าไปถ่ายรูปก่อน แชะ ตอนนี้ก็มาลุ้นกันว่าจะได้ไปนั่งโต๊ะไหน อ่ะเดิน เดินไปก่อนเดินไปก่อน คอยลุ้นว่าจะได้นั่งที่ไหน ต้องรอคุณแม่ก่อน คุณแม่ยังมาไม่ถึง
เดี๋ยวพ่อใหญ่พงแล้วก็มา
นี่คุณแม่มาถึงแล้ว ฮะ
เดี๋ยวพ่อใหญ่พงมา
ไม่ใช่พวกไหน อ๋อ วับ
ใครยืนนี่เห็นว่าบนเด็กบ่อย โอ้ได้บรรยากาศ
โซนนี้อีก สรุปแล้วว่าเราได้โซนนี้ โซนนี้เลื่อมตา ทั้งเทิงมีเครื่องเสียงมีวงดนตรีนำ เดี๋ยวนั่งก่อน ดีกว่า ในระหว่างที่รออาหารที่คุณแบงค์สั่งก็ มาดูดวงอาทิตย์ตก อยู่ที่ อยู่ที่ร้านอาหารอะไรโอ้ตัวนี้เป็นเป็นเป็นโลก เป็นโลกด้วยดวงจันทร์วะโอ้ดวงจันทร์ครับ โอ้ ดวงจันทร์ โอ้เขาก็มี มีดวงจันทร์ โอ้ถ่ายดวงจันทร์ได้แบบบ่ต้องซูมนะ ไกลเลย นะ ใหญ่แค่ไหน อืม มองมูลครับดวงอาทิตย์ก็กำลังจะ ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินที่ร้านอาหารมองมูล ตอนนี้คุณแบงก์ก็ไปสั่ง อาหารไว้ ฝั่งทางซ้ายมือนะก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำมูลไปฝั่งวารินนะครับ แล้วก็ ตอนแรกว่าจะมาดูดวงอาทิตย์ตก อ่ามาดูดวงจันทร์ก่อนดีกว่า ดวงจันทร์เนี่ยโคตรยิ่งใหญ่เลยเดอะมูน มองมูลโอ้แสดงว่ามองมูลเนี่ยนะดวงจันทร์แท้จริงอ่ะอยู่ทั้งเทิงฟ้าคุณ แสดงว่ามองมูลมูลแปลว่า แปลว่าพระจันทร์ เนี่ยพระจันทร์เสี้ยวโมเมนต์กล้วยได้นั่น ลูกค้าก็ค่อนข้างจะเดินทาง เริ่มเดินทางเข้ามา แล้ว ข้างล่างก็มีน้ำพุ เอิงตะเวน ใกล้สิลับฟ้าละ เขาเอาเบียร์มาส่งแล้วยังเดี๋ยวไปกินเบียร์ก่อนดีกว่า ไปกินเบียร์ก่อนดีกว่า ตอนนี้ปื้มมาแล้ว กับประตูกับลุงสิทธิ์มาแล้วมาถึงแล้ว เราจะต้องได้เห็นเยอะๆ
อันนี้
จอ
กินเลยนะ เอาเพชรกินได้ แล้วอ่ะ
เดี๋ยวเอาบรรยากาศการกินก่อน
เอาทานเลย
อืม
เออ
เอามาเอามาไว้ก็ได้
อืม
จะได้แล้ว
เอา
ข้าว
ใช่ เออ อ้วน
ตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องกินอะไรนะ กินกุ้ง อุปกรณ์ในการกินกุ้งเขาจะมีถุงมือมาให้ เป่า โอ้เอา
จำแบ่งเพิ่นไปกินอยู่อยุธยา เท่าไรก็ ถูกไหมทางนู้น โอ้ย
โอ้ยพัน
แพง
พากินแนวไหนก็กินพากันกินแนวไหนก็กิน
พันเก้า ของเรานี่เท่าไหร่บ้านเรานี่เท่าไหร่
พันแปด
กินกุ้ง
อันนี้หกร้อย
เออแต่ว่าถ้าเรา
อะไร
ไม่มันคนละอันนั้น
ไปกินทาง
นี่
ทางนู้น
จิ้มกับอะไรจิ้มกับซีฟู้ดบ่
เออ
เออก็มีถุงมือมาให้แกะดี เหมือนกันดีเหมือนกัน เออ กุ้งแม่น้ำ กุ้งแม่น้ำมูลกุ้งแม่น้ำมูลหรือเปล่าหรือหรืออิหยัง
ตัวใหญ่หรือเปล่า
เคยไปกินแต่อยู่อยุธยา กุ้งจักจักโตเหรอจักโตก็พันสี่
ไป อันนั้นเนาะ คอหมูย่าง เดี๋ยวจะเอาผัก
มันมันมัน
เข้ากับหา
ผัก
ถุงมือมาให้กินคักแน่เนาะ
ขมขม
แสดงว่า แสดงว่าการกินกินแนวเนี่ยมันต้องกินแบบ กินแบบเลอะเปื้อเปื้อนแน่จังหน่อยแน่นอนนะ
แต่ว่า บ้านเฮาผันบ่แพงเนาะ บัดนี้ไปหม้องต้นตอมันอีหลีก็แพงเดะ ตอนไปอั่น หาดตื้นคลื่นสวยอยู่จันทบุรี
เอาเบิ้ง
ระยองน่ะ
กุ้ง
หาดตื้นคลื่นสวย ตอนพวกเด็กๆนั่นตอนอินดูบีก็ไป <laughs> ไปนำกัน
เออ
มันแพงหม้องหั้นก็ได้
อืม
อยู่ใกล้ยิ่งแพง
แกะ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  มาหาดคูเดื่อมากินกุ้งแกะ ปกติถ้ามาหาดคูเดื่อนี่กินกุ้งเต็ก กินกุ้ง
ถ่ายภาพถ่ายภาพไว้
กินกุ้งแกะกินกุ้งแกะ นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว แจ่ว
แกะกุ้งค่ะ
อืม แซ่บอยู่ แซ่บแซ่บ
เอาไหมข้าวแม่
แซ่บ
แจกจ่าย
รสชาติพอๆกันกับกุ้งแม่น้ำที่ไปกินราคาเป็นพันอยู่อยุธยา อยู่เมืองอุบลแต่ว่ามันหั้งโตโตบ่ใหญ่เท่าเขา โตส่ำนี้กำลังพอดี นอกจากกุ้ง นอกจาก กุ้งเผาแล้วก็ยังมีอิหยังอะกุ้งแช่น้ำปลา กุ้งแช่น้ำปลา
ต้องไป หาใส่เอา ถ้าหนูสั่งซื้อนั่นมันสิเป็นขาหนีน้ำ
อะไร มาแล้วแต่จั่งใดก็ได้บ่ยาก อย่าสิไปย้ายดู๋
ให้นวัด
ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้
แบบ
มี
มีหมู
หึ
อย่างแบบแบบมีน้ำ
แซ่บอยู่
แบบนี้
อืม สมแล้วที่เขาเอาถุงมือมาให้กิน อยากกินยากแหน่จักหน่อย ถ้าเอาช้อนแกะเอาแนวอื่นแกะคือสิบ่เท่าใดดอก
เอาไปน้ำจิ้มซีฟู้ด
ว่าแล้วก็ถอดถุงมือ ถอดถุงมือแหน่จักหน่อยกินเบียร์ก่อน มาอีกอีกสักตัว มาอีกสักตัวหนึ่ง สิกินโซ่ ขอบคุณครับ
ต้องไปสวมเอา
นี่
อืม ไปสวมเอา เพราะว่ามันขายาวไหม คันไปสั่งเอามันสิเกิน
เออ จากสี่พันนี้เป็นทั่วประเทศเลยเนาะ
รวมทั้งหมด สอบสี่แสน จะแยกเป็นได้
ไม่เอาจานเปล่า
เดี๋ยวแกะอีกตัวหนึง
แกะได้ เอากระดาษบ่
กระดาษเนี่ย
กระดาษ
ลุงสิบต้องใส่ถุงมือคือผมนี่แกะเนี่ย
เอาไหม
เพราะว่าลักษณะมันมันมันลักษณะมันกินมูมามอะนะมันแกะยาก
บ่เดี๋ยว มันบักมือ
มันแกะยาก แต่ผู้ใดมีมารยาทในจังหน่อยก็บ่ต้องกินได้แนวนี้
แม่
อืม
ขี้คร้านแกะ
เออบ่กดส่งอยู่นะหิวอยู่นะ น้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ไหน
อดกิน
นั่นไงเขียว
อยู่ไหนอ๋อลุงสิบว่างแล้วครับมือผมเปื้อน
อืม ข้อหมูย่างมัน
มีแต่มัน
ครับครับ
สัน
หมูสัน มาวันที่สอง
แล้วกลับวันไหนนะครับ เป็นปลาทับทิม
ตอนนี้ดึกมาหน่อยก็มี มีอะไรเดี๋ยวไปดูกัน นี่แล้วก็มีปลาปลาปลา
กินแบบแม่
เอาข้าวอีกไหม
แน่น
ไม่แล้วจ้ะ
แน่นแล้ว
กินกับ
ปลานึ่งอัน
ตักเงินมา ดึกๆมาแล้วก็จะมี มีปลา ดึกๆมาก็มีปลา ดึกๆมาก็มีปลา
สัมภาษณ์เขาเอง
มันคืออะไรนี่
วางไข่ จุดเลย
อย่าตัวกันแน่
ใครจะเอาข้าว ไข่ไก่
อุ้ยเขายังเยอะอยู่เด้อ
ไข่ไก่
จิ้มเลย
ตอนเด็กๆเด้ เขาไม่ให้ ก็บอกว่าไทยซีฟู้ดเออชื่อมันแปลกดีนะกินอร่อยนะ
เอาบอกเอาถ้วยมา
ดักจะก่อน
ถ้วย
หอย อันบ่เผ็ด
เฮ็ดอยู่เด้
สมุนไพรเด้
พริกไทย
ตัก
เดี๋ยวไปหาเบิ่งว่ามันมีมันมีอาหารอีหยังแหน่ ไปดูไปดูว่ามีอาหารอะไรบ้าง
อร่อยค่ะอร่อย
เอาเขากันนะแบ่งเหลือเยอะ
อืม
มีก็ให้
อืม
ปลื้มมาก มาไทยคุณ
เอาเลย
ครับสิ่งที่อยากพามาเบิ่งคือเดือนอีเกิ่งนี่ล่ะ ในช่วงดึกๆเดือนอีเกิ่ง เดือนอีเกิ่งมันเป็นแนวใด มันขายของจริงไหม ย่างอ้อมดวงจันทร์มันกันนะมันสิเป็นจั่งใดเนี่ย
พ้อกันส่ำนี้ก็ติดใจอ่อนตอนเฮ็ดให้อาวรณ์
กราบขอบพระคุณท่านค่ะ
คำฮ้อนบ่สวง คือจั่งฮักเกื้อควง
นั่น
คือจั่งมีผู้มาคองใจ
เอ้
บ่ฮู้ดอกว่าผู้ใดเฮ็ดผิด
ยเขาท่าดีว่ะ
ที่เคยเฮ็ดผิดไว้แต่ชาติใด
<coughs> เดี๋ยวหันมาเบิ่งทาง หันมาเบิ่งทาง
ฮักแต่ล้มแต่
ริมแม่น้ำมูลเป็นจั่งใดครับ
ตายก็ยังค้าง
บรรยากาศ
ป่า
<coughs>
หากันพ้อทุกชาติ
กล้องเราซูมบ่ได้ นะฮะ เบิ่งไปตามธรรมชาตินี่แหละครับ
แต่ก็ขาดสุยกันทุกปม
บรรยากาศในกลางคืนครับอยู่
ได้แค่ฮัก
อ่าร้านอาหารมองมูล
ได้แค่คบ แต่ก็จบด้วยการจากลา
<coughs>
ถ้าหากเป็น คือสายแนน
บรรยากาศค่ำๆมา
ถือว่าแม่นญ้อนบุญผลา
ก็ ก็สิเห็นเป็นประมาณนี้ครับลูกค้าก็โอ้ย
ขอนำได้บ่ ท่านเทวดา ช่วยแนบคำว่าสมหวังมานำได้บ
ลูกค้าหลายเดะ แล้ว ก็มีดนตรีมีหยัง
่
เบิ่งนำ
คือใจสิขาด
เดี๋ยวสิไปเบิ่งต้นไม้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ฮักฮัก ได้แค่ฮักแต่บ่ได้ความ
เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศแถวๆนี้ไปก่อน
อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวมบ่สมกับว่าอุตส่าห์หาพ้อ
ต้องทำท่าย่างเนียนๆไปซะก่อน
คือบ่เคยสมปรารถนาผูกไฟสายแนนผูกแขนบุญพลา เฮ็ดบุญด้วยความเจ็บกินทานด้วยน้ำตาให้ได้สมใจ
เนียนๆไปก่อน
ผู้ขาเลยเด้อ
เนียนๆเบิ่ง
จากสา
เดี๋ยวทำท่าเนียนๆมาเบิ่ง เพื่อว่าสิมาเบิ่งต้นไม้ต้นนี้
หากันพ้อทุกศาสตร์แต่ก็ขาดสุยกันทุกปม
เพราะว่า มันเป็น
ได้แค่ฮัก
ดอกไม้ที่เปลี่ยนเสียงเอ้อ ต้นไม้ที่เปลี่ยนสีได้
ได้แค่คบ
เดี๋ยวซ่อมเบิ่งเพิ่นสิเปลี่ยนสีเป็นสีเป็นสีหยัง
แต่ก็จบ ด้วยการจากลา ถ้าหากเป็นคือสายแนนถือว่าแม่นญ้อนบุญผลา ขอนำได้บ่ท่านเทวดาช่วยแนบคำว่าสมหวังมานำได้บ่ คือใจสิขาดฮักฮักได้แค่ฮักแต่บ่ได้ความอ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวมบ่สมกับว่าอุตส่าห์หาพ้อ คือบ่เคยสมปรารถนาผูกไฟสายแนนผูกแขนบุญพลา คือใจสิขาดขาด ได้แค่ฮักแต่บ่ได้ ความอ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวมบ่สมได้ว่าอุตส่าห์หาพ้อ คือบ่เคยสมปรารถนาผูกไฟสาย
ตอนนี้เรากำลังจะเซลฟี่ เรากำลังจะหาคนถ่ายรูปอยู่ ใครจากไหน ใครจากไหนกันเนี่ย
เอาให้ผอมๆนะ อ่าหนึ่งสองสามนะคะ อ่าหนึ่งสองสาม
มีแต่คนห้องฟอร์ม
แบบ mini heart อย่างนี้ได้ไหมคะโอเคค่ะ
อืมอืมอืม เปลี่ยนทา
ค่ะอ่าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอเคคุณลูกขอบใจมาก
น้องผู้ชายอยู่ที่แรกเนี่ย น้องผู้ชายอยู่ตรงแรก
ตอนนี้ได้เวลา กินแล้วก็กลับแล้วเช็คบิลแล้ว เช็คบิลแล้ว เราก็จะต้องเดินทางกลับดีกว่า ได้แก้วมาหนึ่งอัน ได้แล้วเราเข้าดาวไม่จำเป็นจะต้องเข้าดาวถึงห้าทุ่มหกทุ่มเราก็จะเดินทางกลับ ไปแล้วอยู่ที่ร้านอาหารดูมูล ดูมูล เดินทางกลับดีกว่า
เขามีไฟ
ดูบันไดในการเดินทางลง ในการเดินทางลงไปลงมานี่ มันไม่ใช่เรื่องง่าย
เราจอดทางนู้น
รถปื้มจอดทางโน้น
ใช่
ที่เดียวกันนั่นแหละ
บอก
อืมแบงก์ก็จอดทางโน้นฝั่งทางโน้นเหมือนกัน
มีป้ายให้เลี้ยวเข้าก็เลย
ช่องแรกเลย
อืม
เลี้ยวเลย
กลัวเขา
เราก็จะต้องเดินทางกลับ เดินทางไปหารถโอ้รถเยอะแยะ
มองมูลเลย
มองมูล
ทีกวงดีเนาะ
เดี๋ยวอยู่
อืม
มองมูลมองมูลมองมูล มันยังมีมองเล่นเกมอยู่บ่เนี่ยพวกเด็กหน่อย
สนามเด็กเล่น
พวกเด็กหน่อยมากก็มีมองเล่นเกมอยู่ที่เพื่อนน่ะ โอ้เขาท่าเว้ย โอ้เขาท่า มื้อนี้ เป็นมื้อส่งท้ายปีเก่า วันที่สามสิบเอ็ดรู้สึกว่ารถจะเยอะ รถจะเยอะเป็นพิเศษ ก็จะต้องเดินทางกลับกันแล้ว ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สวัสดีครับ
เออนี่แหละแบงค์ ทะเบียนรถนี่แหละ เสื้อแม่ที่เรา